สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำในส่วนของตัว rack pinion เทียบกับ ball screw นะครับ หัวข้อที่แล้วเราคุยกันเรื่องของความยาวนะครับ เมื่อ rack pinion เทียบกับ ball screw นะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าตัว ball screw เนี่ยความยาวได้แค่ 4-6 เมตรเท่านั้น แต่ว่า rack pinion เนี่ยสามารถยาวได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัว rack pinion นะครับ ก็คือภาระโหลด ที่สามารถที่จะบรรทุก หรือว่าพา ชิ้นงานนะครับ หรือพาภาระโหลดเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ตามที่เราเปิดแคตตาล็อกของ ball screw ดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถึงไซส์ 40 ซึ่งใหญ่ใหญ่มากแล้วสำหรับ ball screw เนี่ย ก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ภาระโหลดได้แค่ประมาณ 300 กิโลเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ในขณะที่ rack pinion เนี่ยไซส์เล็กสุดเนี่ยก็ได้มากกว่า 300 โลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาออกแบบเวลาคำนวณอะไรเนี่ยทำให้ตัว rack pinion ได้เปรียบเรื่องของภาระโหลดมากๆเลย ในการคำนวณนะครับ แล้วก็ได้จากการคำนวณใช้สูตรธรรมดาธรรมดาง่ายๆ เรื่อง torque นะครับ torque เท่ากับ ตัวแรงคูณกับ รัศมีนะครับ ซึ่งรัศมี 2 ตัวนี้ที่ต่างกันก็คือตัวรัศมีของ ball screw เนี่ย ก็คือ diameter ตรงจุดหมุนนี้เลยนะครับ ของตัว lead นะครับ diameter เท่าไหร่ก็คือจะไปส่งผลกับแรง ที่ diameter กว้างก็ต้องใช้แรงบิดที่มากขึ้นนะครับ ส่วนตัว rack pinion นะครับ ตัวแรงมันจะเกิดขึ้นจากตัวขนาด ของ pinion นะครับ ว่าถ้ายิ่งมี diameter ที่ใหญ่ก็ จำเป็นที่จะต้องใช้แรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เนื่องจาก สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่บอกว่า ball screw รับภาระได้แค่ประมาณ 300 กิโลเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก mechanic นะครับก็คือตัว ball screw เองใช้ลูกปืนในการรับภาระ ซึ่งลูกปืนอยู่ใน nut ชุดนี้ ครับก็จะเป็นตัวรับภาระทั้งหมดเรื่องโหลดนะครับ แต่ตัว pinion ใช้ฟันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าฟันของ pinion เนี่ยซึ่งของ Apex เนี่ยจะเป็นฟันเฉียงนะครับ เป็นฟันเฉียง ก็จะมีความสามารถในการรับภาระ มากกว่าฟันตรงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแล้วก็ยังมากกว่า ball screw ด้วยนะครับ ตัว ที่เราใช้งานกันในไทยที่เราเคยออกแบบสูงสุดเนี่ยก็คือ 2 ตัน นะครับก็ใช้โมดูล 4 ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานมอเตอร์ ก็จะประมาณ 2-3 กิโลวัตต์ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่ง พอเป็นงานใหญ่ๆ ความเร็วเคลื่อนที่ก็จะไม่มากเท่าไหร่ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ